สวัสดีครับวันนี้นะผมจะมารีวิวไม้นางฟ้านะครับ vs ไม้นางฟ้า
เริ่มแล้ว
นางฟ้า นะครับก็ไม้นางฟ้านะครับก็คือ Goddess แปลว่านางฟ้านะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นไม้จำราคาไม่ได้เดี๋ยวให้มิก insert นะครับ
เดี๋ยว insert ไว้นี่
ใช่จะเป็นไม้เหมาะอันเนี้ยรู้เลยว่าดูสีดิ มันมี2-3 สีนะถ้าผมจำไม่ผิดสีมันสาวมากเลยนะครับสาวๆนะครับใครอยากได้ไม้เบาๆนะครับ อยากใช้นะครับใครอยากเป็นนางฟ้านะครับมาลองไม้ตัวนี้ได้ นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นไม้สเปค
สีน่ารักดีนะ
ใช่77 กรัมเหมือนตัว Sportman เลย แต่ว่า balance ก็ใกล้เคียงกันน้ำหนัก 5U G6 เหมือนกันขึ้นเองได้สูงสุดถึง32 ปอนด์
ก็โอเค
แต่เวลาตีแล้วต่างกันเยอะมาก
ใช่
character ไม้ต่างกันชัดเจนนะครับมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่
ไป สำหรับไม้นางฟ้านะครับ แต่คุณภาพมันไม่นางฟ้านะ มันเหมือน devil เลยไอ้ลูกตกมันแบบลูกสั้นๆนะ
ไม่จริง
ลูกสั้นๆอ่ะ ลูกแบบครึ่งคอร์ตอย่างเงี้ยมันหายจริงนะ รู้สึกว่าแบบ
คือ
ทำไม
เอ้าเปลี่ยนวิธีการตี
ไม่จริง
จริง
ไม้มันดี
จริง คือเอาเป็นมุมผมนะครับ ตอนที่ก้าวตีอ่ะผมรู้สึกว่า ลูกมันเบา ใช่ปะ
ใช่
ก้าวตีรู้สึกไง
คือรู้สึกว่าลูกมันเบามานะมันแบบบางทีมันจังหวะเราคิดว่าลูกมันจะมาแรงอ่ะ
อืม เออ
แต่ลูกมันเร็ว
เออ
แต่ลูกที่มามันไม่แรง
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แล้วลูกมันมาถึงปุ๊บเอาบางทีเราจังหวะที่เรารอจะกระตุกแล้วอ่ะแล้วมันแบบ
เออ
นิดนึงแล้วมันไปเงี้ยบางทีมัน จังหวะ
เออเออ
มันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คือผมอ่ะเฮียได้ลองตั้งแต่วันที่เฮียตีกับก้าวคู่พี่แตม รู้สึกว่าที่ผมรู้สึกนะ ไม้เนี้ย จังหวะที่ตกเต็มแรงอ่ะ เฮียรู้สึกว่า มันไม่แรงให้เรา
ใช่
วันนั้นก้าวรู้สึกป่ะ
ใช่ลูกมันไม่แรงลูกมันเบา
ลูกมันไม่แรงลูกมันเบาคือครึ่งหลังอ่ะผมรู้สึกเลยว่า มันจะค่อนข้างด้อยหน่อย แต่ว่าทีเนี้ยพอเฮียเมื่อกี้เฮียลองมาเปลี่ยนจังหวะเล่นด้วยคือเฮียลองมาตบแค่ครึ่งตัวแล้วใช้ข้อมือเร็วๆลูกเร็วไหม
ลูกครึ่งคอร์ดที่แบบเป็นลูกซ้ำนะ
เออ
รู้สึกว่ามันเฮ้ย
เออเร็ว
เพราะตอนแรกอะตอนที่ตีอะเวลาเราดึงลูกท้ายคอร์ดถึงลูกท้ายคอร์ดเนี้ยแล้วเฮียซันตกมาเงี้ย
เออ เออ เออ
จะไม่แรงนะ
คนรับสบายครับ
ใช่ตีง่ายตีถึงทันลูก
ใช่ใช่ใช่
แล้วผมจับไม้ยาวด้วย
อ่า
ผมจับไม้ยาวแล้วผมตึ๊กตึ๊กตึ๊กยังทันเลย
อืม อืมอืม
แต่พอเป็นลูกที่แบบ มันกระชับใช้คำว่ากระชับขึ้นนะ
คือพอพูดง่ายๆอ่ะมันตบได้แค่เพื่อไล่
อ่าใช่
นะครับตบเพื่อไล่นะครับแต่ถามว่าตบแบบแรงไหมอ่ะมันไม่แรง
ใช่ไม่แรง
นะครับ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมชอบเฮียชอบคือตีแม่งไม่ล้าเลยแม่งสบายหัวไหล่
ตีมันตีสบายตีสบายมากตัวเนี้ย
คือแบบสบายหัวไหล่มากคือโอเค save อะผมว่า save ได้ดี save ได้ถึงหลังแต่ว่าลูกตบอะลูก save มันก็จะไม่เร็ว
ใช่
คือมันจะไม่มันไม่แรงแล้วกันลูก save อะมันจะแค่เร็วแล้วก็หยุด
เราต้อง
เร็วแล้วก็หยุด
พูดง่ายๆว่า มันตีได้เรื่อยๆคือต้องการตีเรื่อยๆตีแบบ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ก็สำหรับผู้หญิงนะ
ดีมาก
แต่ลูกครึ่งขอลูกที่แบบว่าเราใช้ข้อมือ
อ่า
คนที่ชอบใช้ข้อมือไม้เนี่ยตัวนี้ดีแต่ถ้าถามว่าใช้แรงแล้วต้องการจะให้ลูกมันแรงไปตามแรงที่เราต้องการ
ดี ใช่ใช่ เร็ว ยาก
อาจจะยากนิดนึง
ยากยากยากคือสะกิดได้ลูกสะกิดอะได้แต่ว่าถ้าแบบจะมาเอาลูกแบบปั้งปั้งมันไม่ใช่
ใช่ ผู้หญิงก็เหมาะนะตัวนี้
อ่าฮะผู้หญิงเหมาะคือพูดง่ายๆสำหรับผมนะครับเป็นไม้ออราวที่ครึ่งหน้าเยอะ
เอาไปเล่นได้ ใช่
ไม้ออราวที่ครึ่งหน้าเยอะแล้วก็ใครที่เจ็บหัวไหล่นะครับมาลองได้
คือด้วยความมันหัวเบาด้วย
เออ ใช่ใช่
หัวเบาด้วยมันแบบยกมาเร็ว
คือ balance มันหลอกตานะครับ
ใช่
คือเทียบกับ305ปุ๊บอะผมว่ามันถ้าตีจริงน่าจะมา297 298 อยู่แค่นี้นะครับก็เหมาะสำหรับทุกมือนะครับตีนุ่มนะครับ
ประมาณนี้
ออราวกึ่งหน้าเยอะนะครับfeeling คล้ายๆเลยวะ นึกไม่ออกเลย
บอกไม่ถูก
อ๋อคล้ายๆพวกนาโนไอเนี้ย Nano Fusion 722
อ๋อ
แต่ว่าจากการดีดกว่าหน่อย
ใช่อันมันจะเด้งๆกว่านะเด้งๆกว่าเด้งกว่าเด้ง
เด็กเด้งกว่าใช่ครับใช่ครับเหมือนอัปเกรดของ Nano Fusion 722 ไปนะครับด้วยเทคโนโลยีใหม่
ใช่
ก็
ก็
ประมาณนี้เนาะ นะครับสำหรับ Goddess นะครับแบบนี้